ออกบ้านก็ได้ตังค์ เข้ามาบ้านก็ได้ตังค์
อันนี้วัยรุ่น วัยรุ่นพลังใบครับ <laughs> วัยรุ่นพลังใบ นี่ก็นำ ชื่ออะไรดีวะ คอมเมนต์กันมาหน่อยดิ น้องส้ม ส้มจี๊ด น้องส้มจี๊ด วันนี้พาน้องส้มจี๊ดมานะครับ นี่น้องส้ม วันนี้เลยให้หลานขับครับ ทำชั่วโมงครับ ทำชั่วโมง ก็จะดันดินให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับ ให้มันกว้างกว่าเดิม ขนาดเตรียมห้องหนามุ้ยนะ นี่ครับ ดัน นูยตะกัวเนาะซันนู ดินแข็งกำลังไล่สบายเลย นี่ก็วิธีการดันดินนะครับ ก็ถ้าดินแข็งเนี่ยก็วางเลย วางเลย มี FC ก็ถามมานะครับ เพราะว่ายังขับไม่ค่อยเป็น ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็ถ้าดินแบบไถอย่างนี้แล้ว เราก็แค่วาง ก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงผานหน่อยๆ ก็ได้แล้วครับ นี่ครับ มาดูมือเขา นี่ครับ นี่ให้ดูมือก่อน บางคนก็ไม่รู้เนาะ ออกรถไถมา การดันดินการอะไรก็ยังไม่ถนัดก็ต้องฝึกเอาดีกว่าครับ ผมว่านะครับ ต้องฝึกเอาดีกว่านะครับ มันแล้วแต่คนนะครับ ถนัดใครถนัดมัน อันนี้ดันเกียร์ 4 โลนะครับ เดิมๆ นะครับ ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับ เดิมๆ สปริงกัมมนาก็ช่างปุ๊นะครับ ส่งมาให้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ช่างปุ๊ ช่างปุ๊สปริงซิ่ง นี่ก็ผานก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ด้วย อันนี้ลูกน้องครับ หลาน หลานนะครับ วัยรุ่นพลังใบครับ นี่ก็อาซีไซ <laughs> นี่ก็อาซีไซ นี่ครับ ผมไม่ต้องขับหรอก ให้น้องๆ หลานๆ ทำครับ เราถ่ายคลิป เย้ เดี๋ยวก็ FC มาคอมเมนต์เนี่ย ทำไมไม่ขับเอง ก็เดี๋ยวถึงฤดูกาลนะครับ ก็ได้ขับเองแน่นอนครับ ถึงฤดูกาลนะครับ ก็น้องก็มีเหมือนกันนะครับ รุ่นแทรกเตอร์ MU 02 นะครับ 49 นะครับ MU 4902 นะครับ นี่น่าจะเป็นเกียร์ 3 โลนะครับ เพราะว่าสปริงกัมมนาผมยังไม่ได้ใส่นะครับ มันก็อืดนิดนึง แต่การดันการอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ล้อไม่ค่อยเสียตังค์ แมวแมว ล้อไม่ค่อยฟรี อันนี้งานชั่วโมงครับ งานชั่วโมง ตอนแรกผมว่าจะเอาไปเล่นที่นาครับ ไปดันดินเล่นที่นา ไปตั้งพงตั้งผานที่นานะครับ ก็เลย ฮะ เตะปี๊บโชว์ โพดโพ เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
มั่วไอ้ทัด ฮานี่โกหกลูกพี่มึงอีก โอ้ อันนี้เป็นไอ้นั่นครับ น้ำบาดาล เจาะเป็นที่เรียบร้อย ไงง่องเลยครับ ปรับพื้นที่ไว้สร้างบ้านนะครับ ปรับพื้นที่ไว้สร้างบ้าน ก็ทิ้งไว้ก่อน มีงบตอนไหนก็ อันนี้ก็เป็นของเพื่อนนะครับ ของเพื่อน ของเสี่ยปุ้ยนะครับ ก็ทำงานอยู่ระยองนะครับ ทำงานอยู่ระยอง นี่ก็สั่งการทางโทรศัพท์นะครับ น่าจะเอาลงอีกชั้นหนึ่ง ไถก่อน ไล่ดิน ไล่จากโน่นมาหามุมนะครับ ให้เสมอ นี่ก็ขีดแดนนะครับ ก็ไม่ยากนะ รถไถถ้าดันนะครับ ถ้าคน มันต้องแบบใช้เองน่ะ บอกก็อย่างว่าแหละมันก็ยังเราก็ไม่รู้ไงเราต้องปฏิบัติเองนะครับถึงเราจะรู้ว่าเราจะต้อง ดันยังไงมันจมไปไหมมันลึกไปไหม มันอยู่ที่หน้าดินอีกนะครับมันแต่ละ ที่มันก็ไม่เหมือนกันนะ บางครั้งเจอดินอ่อนมันก็ มุด ผานมันก็จะมุดไปนะครับมุดดินไปนะครับ แต่นี่ผานมันยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับก็ ผานใหม่เนาะ ผานดันใหม่นะครับผานตัวไถก็ใหม่มันยังไม่สึกหรอนะครับยังไม่เงา ยังไม่เงา คมมันก็ยังเหมือนเรารับมีดอย่างนั้นแหละครับ เหมือนเรารับมีดอย่างนั้นแหละ นี่ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดเองครับ มันก็ลื่นไหลเงาแวบ ว้ายสปริงต้องเข้ามาแล้ว ฮะสปริงต้องเข้ามาแล้ว มันมาแล้วแต่จะเปลี่ยนวันนี้เลยบ่
เปลี่ยนเลยก็ได้มันไม่มีแรง
ไม่มีแรงเลยใช่ไหมอันนี้แตกต่างกันยังไง
หน่วงเลย
ฮะ
หน่วง
น่วง ไม่ไป
ดันไม่ไป
ปกติคือไปเลยใช่ไหม
ไป
งั้นก็ต้องเปลี่ยนเลย
หนึ่งกระต่ายต้องไปไม่หนึ่งกระต่ายไม่ไป
ไม่ไปเลยใช่ไหม
ไม่ไปต้องสี่เต่า
สี่เตา เอาแล้วของเองล่ะ
ผมดันหนึ่งเข้าไป
ด้านหนึ่งก็ไป
สองเข้าไป
คือใส่สปริงเรียบร้อยของช่างปุ๊
นั่นแหละ
ใส่สปริงของช่างปุ๊นะครับนี่ก็ช่างปุ๊ก็ส่งมาให้เหมือนกัน คือใส่สี่ถามว่าไหวไหมก็ไหวอยู่แต่ว่ามัน ช้าอีก ต้องใส่3ช่วย อ๋อเอาโอเค จัดไปห้วยตะลุม นี่นะครับ ก็มีผลนะครับก็มีผลก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ ใครจะใช้ยังไงแบบไหนนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ผมสำหรับผมเนาะ ใส่ครับ สำหรับผมใช้นะครับใช้ สปริงกามานาเนี่ยถือว่าดีนะครับดี ดี ดีเลยแหละอะพูดง่ายๆอย่างของน้องผมก็เคยขับไปแล้ว มันไม่หน่วงมันไม่อะไรมันยังไปได้อะอันนี้คือมันพอนี้มันหมดบืดฟังเสียงดูแล้วถ้าเพิ่มเทอร์โบอีก ยิ่งสวยเลยครับเพิ่มเทอร์โบสวยไปเลยเพิ่มเทอร์โบนะครับ ใช้เทอร์โบแบบไหนดีเนาะจะใส่ดีหรือเปล่าเนาะ นะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาให้กำลังใจเรานะครับ แล้วก็ หน้างานเรา ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ ชั่วโมงหนึ่ง อยู่ประมาณ ไม่รู้ว่าน้องคิดเรทเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรื่องชั่วโมงผมก็เพิ่งออกรถไถเนาะ เพิ่งมีรถไถเป็นของตัวเอง เราไม่รู้ว่าเขาคิดค่าชั่วโมงเท่าไหร่ ค่าไถเท่าไหร่นะครับ แถวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับ ค่าดันหรือว่าทำชั่วโมงนะครับ หรือว่าค่าปั่นลอตเตอรี่อะไรยังไงนะครับ ออกความคิดเห็นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ